สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับพรทิพย์วิถีกะเหรี่ยงนะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปจับ จักจั่นตัวอ่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะอุปกรณ์ของเรา เราเตรียมไว้มีไฟฉายนะคะทุกคน แล้วก็ อันนี้เราเอาไว้ใส่จักจั่นนะคะทุกคน คือ มันออกหลายวันแล้วนะทุกคนค่ะเรากะว่า น่าจะน้อยลงแล้ว แล้วก็วันนี้น่าจะมีคนไปกันเยอะเลยค่ะทุกคน เราก็ จะเอารถกระบะไปครึ่งทางแล้วก็เดินไปนะคะทุกคน โอเคค่ะ ไปค่ะ หลายคนอยู่นะคะทุกคน ไปกัน นี่รถของคนที่ไปจับจักจั่นเหมือนกันนะคะทุกคน
น่ะ พูดจะบอกพูดแล้ว
มันกำลังออกจากดินนะคะทุกคน
น้อยมือเอา
นี่ค่ะ
มาจะไปทำมา
ตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะอีกสักพักเดี๋ยวออกมาแล้วจะ กางปีกออกมาค่ะทุกคน กิ้งก่าค่ะทุกคน มันก็ออกมาหากิน หาจักจั่นกินเหมือนกันค่ะ มันเริ่มออกเยอะแล้วนะคะทุกคน อย่า
嗯。
ไม่เลย
我该一包月了，要一包阿个也有来，有来，要月了没来？我哪是那么的？我说来的呢。
那别太低。
路路啊个不大路啊。
嗯，你哪？
有有有有个朋友。这个我的妹。
嗯。
นี่นะคะทุกคน จักจั่นที่เราไปจับมา ก็ได้เยอะอยู่นะ อันนี้เป็นตัวอ่อนค่ะ เราได้ทั้งตัวแก่แล้วก็ตัวอ่อนเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เข้ามาดูก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะทุกคน